จะเจอเลยช่วยได้เยอะเลย
บ้าแล้ว แบบนี้ เอาฐานออกมาก่อน
เนาะ
ไอ้ทามมียาหนักที่ทำเลย ทำมันนี้ไป
ที่เอาสีน้ำตาลทำเอง ส่วนขาตั้งโต๊ะมีไหมขาตั้ง
ฝั่งนี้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 
ไม่มีขาตั้งใช่ไหม
ที่ทาจะเลือก
อืม
ทาจะเลือกยิงในทางไหนก็ได้นะ นี่ค่ะแบบนี้ถ้าทำอยากยิงตรงทางก็แบบนี้นะ
โอเค
โอเค
ทานสีฟ้า
ถ้าเอากล้วยไว้ดิ
สีฟ้าสีฟ้า สีฟ้าของทาง
ดูเอา
เอา
แบบนั้นเหรอ
พ่อใช้แบบนี้ใช่ไหมพ่อเสียบ
อย่าไม่ใช่ใช่ ไม่เล่นเคยเล่น
เคยเล่นเหรอ
เคย ต่อเลยต่อ
อ๋อ
มีพอด้วยเหรอ
อ๋อ
นี่แล้วทำอยู่ตรงนี้ไหมมันจะมี ตรงเนี้ย
อืม
มันมีเรือใช่ไหม
อืม
แล้วเราก็ต้องเอาวางไว้ตรงไหนก็ได้
โอเค
อยู่เวลา
อืม โอเค ทิวหมุนแบบนี้หมุน
หมุนใช่ไหมหมุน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  แล้ว นี่เครื่องบินรบ อันนี้เรือรบเหรอ
เดี๋ยวลบ
เรือรบ
เขาดูในตัวสี่ทีดูในนั้น เกียร์ลบ
ล้วนล้วนอ้าวแล้วลูกบอลล่ะ เหมือนอยู่แถวๆนี้ ไม่ฝั่งนี้
ป้อมปืน มีอีกอันหนึ่ง มันต้องมีอีกอันหนึ่ง
จริงไหม
คือ ยิงฉุบใครจะได้ ป้อมปืนอ่ะ
ไม่ได้ไปกล่องใหญ่ว่ามีไหม
ไม่มีดูแล้ว ทีไปเอาที่โต๊ะแม่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตอนไปโต๊ะแม่ไม่ได้
แกะ
ไม่ได้แกะใช่ไม่ได้แกะ ด้วยมันหายไปเลย
งั้นลูกบอลได้ต้องเป็นของชาวคนเดียว
มันก็ต้องมีด้วย อ๋อลูกบอลหาย
ไหนเอากล่องมาให้ดูสิ
นี่ไง ถ้ามี ทำต้องเอาลูกบอลแบ่งให้เท่ากัน ถ้าเอาลูกบอลแบ่งให้เท่ากันหน่อย
เอายัง
10 โมง 10 โมงแน่สวัสดีครับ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 
ใส่ให้หมดเลย
อะไรอ่ะ นี่จริงเนี่ยแล้วมันเอาออกเลยเหรอ
เอาออกก็น่าจะไม่มีทางเอาออกได้
ขอลูกกระสุนเลย
เราขอบรรจุให้เต็ม
ไม่ใส่ เห็นไหม แค่ใส่ของ ใช่ ที่เอาสีม่วงกับสี เก็บไว้ที่เหลือละ โอเคหมด Yes.
ใส่ไป
เลย
โอ้ย
พี่จะไปเอาดีเซลที่ไหน แต่นครสวรรค์
ใส่ไป
ไม่ต้องใส่หน่อยดีกว่า
โอเค
ถ้ามันดูขี้โกงจนก็ไม่มีวันชนะด้วย
มีบันไดเขาไม่ค่อย
แต่เดี๋ยว ก็คือ
นิยมกันแล้ว
อยากรู้ถ้าทางยิงมาเข้ามือได้ไหม
อ๋อวิธีเอาออกก็คือเทออกจากรูนี้ เดี๋ยวเราดูก่อนว่ารูมันเท่าไหร่ ไม่ได้ด้วย
งั้น เราเอาหาเอาที่ออกสิ เราหาวิธีเอา เข้า